ดวงดาวเดินเปลี่ยน ชีวิตไม่เที่ยงแท้สรรพสิ่งผันแปร ความตายเรื่องจริง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต คลิปนี้นะครับจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนหทัยทิพย์ของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ทรงเปิดมาเพื่อบรรเทาทุกข์และก็สร้างกำแพง ให้เกิดความปลอดภัยของพี่น้องปวงชนชาวไทยในเขตชายแดนณปัจจุบันนี้ครับที่มีปัญหา สามารถโอนและร่วมบริจาคนะครับได้ตามภาพ หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ และยังมีอีกหนึ่งกุศลนะครับในการสร้างวิหารโคดของวัดปัญจทายิกาวาสอยู่ตรงคลอง5ลำลูกกากำลังสร้างด้วยไม้สักนะครับใครอยากจะร่วมทำบุญกันก็สามารถโอนเข้า QR Code ของบัญชีวัดได้โดยตรงเลยนะครับ ในดวงดาวของหลายๆคนนะครับก็จะมีดาวดวงใจนะของแต่ละลัคนาราศีเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน ลัคนาราศีธนูนะฮะเป็นหนึ่งในลัคนาพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีทางด้านของดาวพระพฤหัสนะครับเป็นดาวสำคัญของชะตาชีวิต ลัคนาอื่นๆนะนี่พูดถึงลัคนาอื่นๆให้ฟังนะถ้าดวงดาวของเขานะไปตกในตำแหน่งที่เสียก็มักจะมีเรื่องเสียๆเกิดขึ้นกับลัคนานั้นๆด้วยนะฮะแต่ว่าในส่วนของ ลัคนาราศีธนูเองเนี่ยนะครับ มีความพิเศษกว่าอยู่ตรงที่ว่าถ้าเมื่อดาวชะตาของตัวเราเนี่ยนะครับไปตกในบางตำแหน่งใช้คำว่าบางตำแหน่งนะที่มันเสียๆเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้ให้โทษเต็ม 100% เหมือนลัคนาอื่นๆเขาแต่กลับกลายเป็นให้คุณเกิดขึ้นในดวงชะตาด้วยนะฮะทีนี้เรามาดูกันอย่างในปีพ.ศ. 2568 นะครับและปี 2569 เลยนะ2ปี ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ จะมายืนอยู่ในตำแหน่งที่ได้กำลังนะเป็นมหาอุดนะครับอย่างปี68เนี่ยนะครับก็คือ2ตุลาคมนะฮะช่วง2ตุลาคมถึงประมาณ23ธันวาคมปี68จะได้ตำแหน่งมหาอุดนะฮะ แล้วก็ไปอีกปี69นะฮะก็จะมาอยู่ช่วงกลางๆปีนะฮะประมาณกลางๆปีของปี69นะฮะดาวพระพฤหัสก็จะได้ตำแหน่งมหาอุดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นแสดงว่ามันจะแกว่งไปแกว่งมานะแกว่งไปแกว่งมาแต่ทีนี้เนี่ยนะ ในช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัส ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดของตัวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ามหาอุด ไปตกในเรือนภพมรณะของเรือนชะตานะฮะถ้าเป็นลัคนาอื่นๆเนี่ยจะต้องตกใจแล้วนะว่าดาวของตัวเราไปตกในตำแหน่งที่มันเสียๆแบบนี้นะฮะเกรงว่าจะมีเรื่องไม่ดีกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาแบบมากๆแต่บังเอิญว่า ตัวธนูเองเนี่ยครับดาวพระพฤหัสที่ไปตกในเรือนของมรณะเนี่ยนะชื่อเขาเนี่ยนะฮะมีตำแหน่งมหาอุดนะฮะดังนั้นนะครับจึงกลายเป็นว่าลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์นะฮะอันนี้เบาๆนะที่จะต้องเดินทางไกล ไม่ว่าจะเดินทางไกลเพื่อไปศึกษาหาความรู้วิชาต่างๆเดินทางไกลเพื่อบางทีอยู่กรุงเทพไปบวชต่างจังหวัดอย่างนี้นะฮะ อยู่กรุงเทพนะฮะไปเรียนต่อก็ได้นะไปเรียนต่อยังมหาลัยนะต่างจังหวัดไกลๆอยู่ต่างจังหวัดมาเรียนกรุงเทพไปเรียนต่างประเทศนะอย่างนี้นะครับมันจะกลายเป็นว่า ไปหาประโยชน์นะฮะแต่ประโยชน์มันอยู่ที่ไกลนะฮะซึ่งจะโดดเด่น เฉพาะในกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาการค้นคว้าวิจัยการหาความรู้หมอแพทย์อะไรต่างๆตามองค์ประกอบของดวงดาวพระพฤหัสที่ท่านเกิดขึ้นนะดังนั้นเนี่ยการที่ดาวไปตกในมรณะ นะฮะแบบนี้นะครับจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศนะถ้าเรียนอยู่นะฮะก็อาจจะไปเรียนพิเศษข้อสั้นๆต่างประเทศก็ได้นะฮะ อยู่มหาลัยหนึ่งนะย้ายตัวเองไปอยู่อีกมหาลัยหนึ่งที่มันไกลขึ้นกว่าเดิมไปแล้วดีไปแล้วประสบความสำเร็จนะฮะ เป็นแพทย์เป็นหมอนะฮะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการไปเข้าเวรนะทั้งที่โรงพยาบาลไกลขึ้นก็ได้ รวมถึงว่าเอาโรงพยาบาลเดิมอะนะแต่ได้รับเวรเข้ากะนะบ่อยขึ้นถี่ขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวคนนู้นก็มาคลอดเดี๋ยวคนนี้ก็มาป่วยนะมาทั้งวันมาทั้งคืน กิจการการงาน นะของกลุ่มนะแพทย์ยาอะไรต่างๆก็เลยดีเลยไงนะฮะเพราะว่ามีลูกค้ามาหาเป็นประจำมาทั้งวันมาทั้งคืนเป็นเภสัชก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะได้ไปเปิดกิจการในที่ใหม่ๆนะสมมติเปิดอยู่สาขาหนึ่งเขตนี้นะเขตพระนครย้ายไปอีกนะไปเปิดเพิ่มอีกนะฮะในเขตบางนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเหตุ ให้ย้ายเขตนะฮะให้ทำเพิ่มให้เจริญขึ้นให้งอกเงยขึ้นนะแต่ก็ไม่ใช่ใกล้ๆจากที่เดิมนะฮะ มันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะดังนั้นเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยฟังไว้ไปว่าเอ๊ะพอดาวพระพฤหัสไปตกในเรือนของมรณะตกอกตกใจกันโอ้โหไม่ไหวแน่แย่แน่อันนี้ไม่ใช่นะมันกลายเป็นว่า ไปเรียนต่อไปช่วยเหลือเขาไปทำอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นในอีกมุมหนึ่งด้วยนะซึ่งเป็นมุมที่มีเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะในเรือนชะตาของหลายๆบุคคล แต่ทีนี้บางบุคคลท่านก็บอกว่า ฉันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะถ้าดาวมาเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะหนักขึ้นไหม มันก็อาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นนะเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ไปตรวจพบไปหาหมอหาแพทย์แล้วนะ แพทย์สั่งว่าเดี๋ยวแอดมิดหน่อยนะมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งตุลาพฤศจิกาธันวานี่หรอกมันก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆที่มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ ไป พักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะฮะบางครั้งแบบลูกๆหลานๆเราเจ็บป่วยไข้เราต้องไปเยี่ยมไข้บ่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะไปเฝ้าไข้บ่อยๆนะคนในครอบครัวบุพการีเจ็บป่วยได้ไข้ เราต้องมีเกณฑ์การเดินทางเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆนะฮะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะดังนั้นก็ตัวธนูเองก็คงไม่ได้ต้องกังวลไม่ได้ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันไปเป็นมหาอุดนะ อยู่ในเรือนของภพมรณะของเรือนชะตานั่นเอง ที่ถ้าพูดถึงความเป็นห่วงมันจะเป็นห่วงในส่วนของคนอื่นได้นะฮะเช่นว่า คนในครอบครัวนะฮะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้อย่างนี้ไงอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคน เป็นคนที่แบบเลี้ยงเรามานะ ญาติที่อายุเยอะแล้วนะอายุมากๆแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องคอยไปดูแลท่านเป็นพิเศษหน่อยเนี่ยฮะมันก็ถือว่าเป็นการแบบได้บุญกตัญญูกลับมาเสริมดวงเสริมชะตาอีกนะครับมีข้อดีอีกข้อหนึ่ง เช่นว่าตัวลัคนาราศีธนูเองนะฮะขายบ้านเก่าซ่อมแซมบ้านเก่าเอาของเก่าออกนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านชิ้นไหนมันเสียเอาออกหม้อหุงข้าวเอาออกอะไรนะที่มันพังๆเสียๆแล้วก็ซื้อของใหม่เข้ามานะก็เรียกได้ว่าเป็นการแบบเอาของเก่าทิ้งฮะเอาของดีๆเข้ามาเสียทรัพย์นิดหน่อยนะแต่ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาด้วยรวมถึงว่าถ้าเราได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะแล้วก็ต้องพาบางคนรักพ่อรักแม่นะส่วนใหญ่ธนูเนี่ยรักแม่นะ ก็พาแม่ไปด้วยนะฮะพาแม่ไปเที่ยวด้วยมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็พาแม่ไปเที่ยวด้วยเห็นไหมมันก็เป็นการแก้เคล็ดแหละง่ายๆเลยนะพาแม่ไปเที่ยวนะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะซื้อตั๋วเพิ่มนะฮะพ่อแม่ไปด้วย เท่านั้นเองนะครับมันจะมีแต่เรื่องดีๆย้อนกลับเข้ามาแล้วนะดังนั้นถ้า บางครั้งมองว่ามุมดาวมันแรงไปตกภพเสียจะเสียหายซะทั้งหมดฮะไม่ได้นะเพราะบางครั้งเนี่ยเคยเห็นไหมว่าบางคนเกิดมา เป็นชาวลัคนาราศีธนูใช่ไหมมีดาวพระพฤหัสไปตกในเรือนของมรณะของดวงชะตามันไม่ตายตั้งแต่วันแรกเลยหรอนะมันไม่ใช่นะมันก็แปลว่าเดี๋ยวเขาโตขึ้นมาเขาก็ไปเรียนหนังสือต่างประเทศไปเรียนหนังสือต่างจังหวัดไปเรียนหนังสือรัฐอื่นเมืองอื่นอะไรก็ตามแต่แบบนี้นะครับ มันจะมีข้อดีในลักษณะแบบนี้ด้วยนั่นเอง ทีนี้นะครับการแก้เคล็ดถ้าใครกลัวนะถ้าใครกลัวนะฮะ ก็เหมือนแบบว่ามีโอกาสท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวนะทำบุญตามวัดวาอารามไหว้พระที่ไกลอยากจะสร้างนะฮะ เครื่องออกซิเจนอยากจะสร้างแบบ เครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆไปร่วมสร้างร่วมซื้อนะฮะไปบริจาค ก็ไปบริจาคที่โรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดารอะไรต่างๆ บางคนก็ โรงเรียนประถมนะโรงเรียนที่แบบเราเคยเรียนมาเล็กๆเนี่ยนะคิดถึงครูกลับไปเยี่ยมครูกลับไปซื้อของให้น้องๆ ที่โรงเรียนที่เราเคยร่ำเรียนมาตอนเด็กๆนะ ก็ได้เห็นไหมมันก็เป็นการแก้เคล็ดในลักษณะแบบนี้ทำให้ตัวธนูเองก็จะได้มีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาถึงตัวถึงเรือนชะตานะครับแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่ง ภาวะความคิดนะบางทีมันจะคิดในลักษณะแบบคิดเรื่องเดิมๆเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าคิดถึงคนเก่าคิดถึงแบบ ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็เดินทางกลับไปหาไงไปเยี่ยมเท่านั้นเองนะครับก็จะมีแต่เรื่องดีๆในลักษณะแบบนี้เข้ามาด้วยเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะนี่ผมพยายามงัดเรื่องดีๆมาให้เช่นว่าอยากจะขายบ้านอยู่แล้วอะ
ไม่มีเหตุเกิด ย่อมไม่มีผลตาม ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อวยพรให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ตลอดปี 2568 ครับ